เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่บริเวณด้านข้างๆพระธาตุจอมผา เชื่อมต่อระหว่างมหาวิหารกับพระธาตุจอมผา ครูบาโตกำลังทำบันได ราวจับบันไดขึ้นไป กำลังวัดกำลังตัดทำอยู่คนเดียวอยู่ตรงนี้นะครูบาโต แล้วก็มาด้านนี้นะ ด้านในห้องนี้เราจะเก็บ หรือนั่งร้านเก็บเศษอะไรพวกนี้ออกก่อน กำลังปัดกวาดฝุ่นคลุ้งเชียวครูบาป๊อปกับแม่ชีจิระปุญญานะ อ่าครูป๊อปกับแม่ชีจิระปุญญาทำอยู่ตรงนี้นะ ก็จะเคลียร์ตรงนี้ให้สะอาดนะกำลังปัดกวาดขมงขมงโฉงเฉงกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็ถูกเก็บให้สะอาดด้านนี้นะ นะ วันนี้ผู้คนไม่มีเท่าไหร่นะ เงียบๆนะคงจะกลัวโควิดกันนะ ตามภาพเลยเห็นไหมพระธาตุจอมผา ปกติจะมีผู้คนเดินอยู่แถวนี้นะ คงจะได้ยินข่าวโควิดวันนี้โคราชติดตั้งยี่สิบสองราย รวมๆโคราช สองสาม วันนี้สามสิบเก้าราย ก็ถือว่า มาเร็วมาแรงแซงโค้ง ระลอกหนึ่งระลอกสองระลอกสามนี่ระลอกสามนี่คักกว่าระลอกหนึ่งสองอีกด้วยนะ ดูท่าจะติดกันไวๆด้วยนะ ตามภาพเลยเราจะเคลียร์บริเวณนี้นั่งร้านบ้างอะไรบ้าง เจ็บปูนบ้างเจ็บนั่งร้านบ้างนะ การแต่งปูนฝ้าเพดานก็ยังไม่สำเร็จแต่เราต้องต้องเก็บก่อนนะ แล้วก็ช่างเจ็บเสียมไว้ก็ ก็พอควรทีเดียวนะ แล้วก็มี แบบ เรียกว่าแบบทับหลังนะเดี๋ยวเราคงจะได้รื้อบางส่วนออกไปซะก่อนนะ อันนี้ตามภาพเลย อันนี้ตามภาพเลยนะตามภาพที่เราจะได้เคลียร์บริเวณนี้สะอาดนะ แล้วก็ต่อเนื่องพระธาตุจอมผาดอก ลีลาวดีร่วงขาวโพลนเต็มไปหมดแล้วก็นกยุงวิ่งเล่นกันอยู่ตรงนู้น วิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปเขาเป็นอะไรของเขา ฮะเป็นอะไรถึงต้องวิ่งขนาดนั้นลูก วิ่งหนีอะไรเหรอผีหลอกเหรอ นกยุง บริเวณนี้นะหน้าพระธาตุจอมผา เราก็จะเคลียร์บริเวณนี้เคลียร์ไปหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ประสบผล วันนี้เคลียร์อีกครั้งนะ ทำให้สะอาดเป็นอะไรไปทำบ่อยๆนะ ทำบ่อยๆทำให้เกลี้ยงให้เกลานะ และดอกบัวก็บานโอ้โหบานรับสงกรานต์ เหลือเกินนะ อันนี้ก็ยังไม่เห็นใครนะตรงจุดนี้ก็ มีแต่กระเป๋าวางอยู่แต่คนไม่เจอนะ อันนี้ดอกบัวบานหน้าพระธาตุจอมผา สวยโคตรๆเลย สวยโคตรๆเลย สวยโคตรโคตร โคตรโคตรสวย โอ้โหเย็นน้ำเย็นฉ่ำ น้ำเย็นฉ่ำเลยนะนะดอกบัว แล้วก็ น้ำก็เย็นฉ่ำๆนะ แล้วปลาก็เยอะนะอืม อืมปลาก็เนี่ยเริ่มมาแล้ว อืม มากันไหมมากันไหมมากันไหม มากันไหมมา อืม อ๋อ นี่ดอกบัวสวยเลยเชียวละ ก็ดอกไม้ต่างๆก็ออกดอกกันดอกที่ไม่เคยออกดอกก็ออกดอกปีนี้ มันโคตรจะแปลกเลย แม้แต่ต้นหูกวางก็ยังมีดอกไม่เคยพบเคยเห็นต้นหูกวางมีดอก หูกวางป่านะ โอ้บัวมันซ้อนๆกัน เขียวดีแท้นะ ต้องชื่นชมคนปลูกและคนดูแลนะ โคตรเจ๋งเลยนะ อันนี้ก็เย็นฉ่ำๆสบายๆ เย็นฉ่ำๆสบายๆนะ ฝูงปลาก็แหวกว่ายกันเล่นตามเรื่องของเขา ติ๊บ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  เอาวางนั่นก่อนไว้แถวนั่นก่อนเออกองไว้แถวนั่นก่อน กำลังเคลียร์ความสะอาดกันอยู่ญาติโยมทั้งหลาย โอ้แซ่มาก็ออกดอกอะไรก็ออกดอก ตรงมีดอกอะไรออกดอกหมดเลย ดูผ้าห่มพระธาตุจอมผาเราก็ขาดลุยแล้วนะ วันพรุ่งนี้ขอกำลังศิษย์สายแข็ง เตรียมการรื้อผ้าห่มพระธาตุลงมาก่อนพรุ่งนี้นะ ได้ยินได้ฟังหรือเปล่าคนปีนเก่งๆมีหงอคง เจริญนคร แล้วก็เชิงช่างของเราก็พวก พรรงวุฒิอะไรพวกนี้นะ แล้วก็พวก ต่างๆนะ ที่เป็นลูกศิษย์อยู่ในโขงเขตนี้ ที่จะได้ช่วยกันนะ ดูผ้าห่มพระธาตุของเราเนี่ยระย่นระย่อลมตีมาหมดละ เดี๋ยวจะได้วางแผนกันใหม่ บัวสวยเชียวญาติโยมทั้งหลาย บัวบูชานะบูชาแต่ละดอกแต่ละดอกมันเสียเวลาปลูกบูชาซะเลย ไปซื้อดอกบัวมาบูชาแล้วก็วางเนี่ยก็เหี่ยว เอาแบบนี้ดีกว่าไหมปลูกแบบนี้เลยนะ ก็เลย <laughs> สวยงามสะใจดี หรือว่าจะเอาแบบนี้ทั้งทั้งหมดเลยรอบในนี่ก็ได้นะ <laughs> คนดูจะไหวไหมเท่านั้นแหละนี่รอบนี้รอบในเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเรา มีบัวแบบนี้มันสวยดีนะมันสวยดีแล้วก็เป็นธรรมชาติดีด้วยนะเป็นธรรมชาติดีด้วยนะ นี่บัวบูชาพระธาตุจอมผา วันนี้การงานของเรามี สองสาม จุด อ่า อันนี้ไม่ต้องรื้อของเขานะ รื้อของเขาไม่ได้นะต้องใช้งานต่อห้ามรื้อ ห้ามรื้อห้ามรื้อ อันนี้เขาต้องใช้จับเสียมต่อเราต้องยกไปไว้ที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ยกกลับมา เอายกไปไว้ที่ใดที่หนึ่ง เอาไว้ข้างนอกก่อนเอาไว้ข้างนอกแค่ข้างนอกก่อนเดี๋ยวรอคน แต่รื้อไม่ได้ต้องใช้เขาต้องใช้งานต่อเดี๋ยวเรายกไปไว้เลยกุฏิครูบาบดินทร์ก็ได้ ด้านข้างๆกุฏิครูบาบดินทร์เดี๋ยวรอคนนะ ดูครูบาโตสร้าง ราวบันไดนะ นี่ แสงไฟจู้จู้เลยครูบาโต ครูบาโตกำลังทำ เนี่ย ตั้งขึ้นสองอันนี้ก็สวยแล้วนะโตนะ นี่คู่ล่างไม่ต้องใส่อะไรแล้วโตนะข้างล่างเนี่ย สวยแล้วล่ะถ้าใส่ก็ต้องใส่แนวนอนให้มันเป็นแนวเดียวกัน จะได้ไม่ลายตา ถ้าใส่ก็ใส่ให้เป็นแนวเดียวกันจะได้ไม่ลายตา ไม่งั้นมันจะลายตาขวางไปขวางมาให้มันเป็นแนวเดียวกันเอาย่อมเหลียวอยู่ไหน เสร็จแล้ว คมล่ะ อ่าอ่าอ่า อันนี้ก็มาตอนนี้ก็ ขยับกันมาฝั่งนี้หลายคนแล้วมีอำเหลียวครูบาไทยพระชุ่มบุญ แล้วก็ สมานพิคันธาแล้วก็ผาหนูนะ ผาหนูพยายามพยายามเทเทดินไปด้านหลังสมานนู่นด้านนี้จะได้ขนอีกนะ นั่นแหละด้านหลังสมานได้หมดเลยต้องด้านหลังสมานเทได้หมดเลย อย่าเทดินมาด้านนี้เดี๋ยวได้ขนอีก อันนี้คืออัปเดตการงานในวันนี้นะ แล้วก็ด้านโน้นมีโคสิตาปราณี ศรีรักใต้เพียขันธาหลานภูเบศหลานประดุกสิริมาจันทเขตนะ ไม่ชีสันตกายาอยู่ด้านโน้นนะ อันนี้ตามภาพเลยที่ถวายแรงในวันนี้ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดตใน ช่วงเวลานี้ขอเจริญพร